ไม่ต้องควักเงินก้อนซื้อ iPhone อีกต่อไป Apple มีแผนที่จะให้คุณจ่ายค่าเช่าใช้ iPhone แบบรายเดือน แล้วได้เครื่องใหม่ทุกปี นี่เป็นไงฮะ โครงการแบบนี้ดีไหมฮะ <laughs> นะฮะ ตอนนี้นะสำนักข่าวบลูมเบิร์กที่เมืองนอกเนี่ยเขาได้รายงานว่า Apple กำลังมีแผนแบบนี้ออกมาครับ ที่จะทำให้ลูกค้าทุกคนเนี่ยแทนที่จะไปซื้อมือถือนะฮะแล้วซื้อเสร็จแล้วก็ต้องมาจ่ายค่าบริการของ Apple อีก Apple ก็มีบริการอื่นๆอีกด้วยใช่ไหมครับคุณจะฟังเพลงคุณก็ต้องมี Apple Music คุณอยากจะดูหนังคุณก็ต้องมี Apple TV Plus คุณ Storage เต็มคุณก็ต้องไปสมัคร iCloud แล้วคุณก็ยังต้องใช้บริการอื่นๆอีกแถมคุณต้องการประกันเครื่อง คุณยังต้องใช้ Apple Care อีกใช่ไหมฮะถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยมี Apple Fitness อีกใช่ไหมครับเครื่องก็ต้องผ่อนค่าบริการรายเดือนก็ต้องจ่ายไหนจะค่า 5G โทรศัพท์ ค่าโทรค่าเน็ตอีกApple เนี่ยก็เลยนำเสนอเป็นแนวคิดที่ว่า กำลังศึกษาอยู่นะครับยังไม่ออกมาตอนนี้เขามีความคิดที่ว่าถ้าเราทุกคนจะต้องจ่ายแบบนี้ทุกเดือนอยู่แล้วเนี่ยแทนที่เราจะต้องไปควักเงินก้อนซื้อมือถือเครื่องใหม่บางคนเปลี่ยนมือถือทุกปีก็ต้องจ่ายกันทุกปีบางคนผ่อนเครื่องนี้หมดก็ต้องจ่ายเงินซื้อเครื่องใหม่ต่อแล้วก็ผ่อนต่อไปเรื่อยๆในเมื่อเรามีพฤติกรรมที่ต้องใช้จ่ายเงินแบบนี้อยู่แล้วทุกเดือน เราจะจ่ายแบบนี้ให้กับ Apple เลยไหม นี่ก็คือคิดเป็นค่าบริการรายเดือนเหมาแบบทีเดียวเลยนะครับคุณจ่ายค่าบริการแค่ก้อนเดียว คุณได้ทั้ง iPhone ฟรี 1 เครื่อง แล้วคุณได้ใช้บริการทั้งหมดของ Apple นะฮะจะเป็น Music TV Plus iCloud Storage ได้ประกันหน้าจอแตกด้วย Apple Care นะฮะไม่ต้องกลัวเลยว่าเครื่องเสียอะไรสามารถส่งเคลมได้ทันทีเสร็จแล้วคุณจ่ายรายเดือนแบบนี้อย่างสม่ำเสมอ ถ้าเป็นในประเทศผมว่าน่าจะไปรวมกับโอเปอเรเตอร์ด้วยนะครับได้ค่าเน็ตค่าโทรไปด้วยเลยนะครับจ่ายแบบนี้สม่ำเสมอ แล้วพอถึงเวลาสิ้นปี Apple ออก iPhone รุ่นใหม่คุณก็เอาเครื่องเดิมไปที่ศูนย์แล้วเปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วคุณก็จ่ายแบบเดิมเท่าเดิมตลอดไป มันเหมือนค่าเช่าใช้รายเดือนบางคนบอกโอ้ยวิธีนี้จะดีเหรอสุดท้ายเราไม่ได้เครื่องเป็นของเราเองเลยนะแต่เราได้เปลี่ยนเครื่องใหม่ตลอด ถ้าคนที่เปลี่ยนเครื่องใหม่ตลอดอยู่แล้ววิธีนี้คุ้ม แต่ถ้าคนคิดว่าเราต้องจ่ายไปเรื่อยๆเราไม่อยากจะเป็นภาระผูกพัน คุณก็ซื้อสดเขาก็ยังขายเครื่องแบบเครื่องเปล่าอยู่คุณก็ไปซื้อสดได้อันนี้เนี่ยไม่มีปัญหาเลยคุณสามารถตัดสินใจเลือกได้เองเลยเพราะว่าเงินอยู่ในกระเป๋าคุณไม่มีใครบังคับคุณได้อยู่แล้วถูกไหมครับ แต่สำหรับคนที่มองเห็นความคุ้มค่าเนี่ยเขาจะมองว่าจ่ายเป็นรายเดือนแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยได้ทุกอย่างเหมาแล้วทุกอย่างเนี่ยถ้าเอาราคาของทุกอย่างมารวมกันเนี่ยไอ้ราคาเหมาเนี่ยมันต้องถูกกว่า นะฮะมีหลายสื่อในบ้านเราที่เอาไปเขียนตอนนี้บอกว่าคุณจ่ายค่าเช่า iPhone จะถูกกว่าผ่อนรายเดือน เอาจริงๆนะผมว่าถ้าโครงการนี้ออกมานะมันจะไม่ถูกกว่าค่าผ่อนรายเดือน เพราะว่า ค่าผ่อนรายเดือนมันผ่อนแค่ค่าเครื่อง แต่เนี่ยมันได้บริการทุกอย่างด้วยซึ่งรวมๆกันแล้วเนี่ยมันต้องเยอะกว่าค่ารายเดือนแต่รวมกันแล้วเนี่ยมันจะถูกกว่าที่คุณต้องจ่ายทั้งหมด ผมมองอย่างนี้นะบางคนบอกผ่อนถูกกว่าผ่อนจริงๆเป็นไปไม่ได้นะครับ ตัวเนี้ยถ้าใครที่ต้องใช้บริการเหล่านี้อยู่แล้วแล้วต้องจ่ายรายเดือนอยู่แล้วต้องเหมา 5G Unlimit อยู่แล้วค่าโทรค่าอะไรค่า storage ทุกอย่าง คุณก็จะได้แบบเหมาไปเลยแล้ว ข้อดีอย่างหนึ่งคือคุณจ่ายไปเรื่อยๆคุณเปลี่ยนเครื่องใหม่ไปได้เรื่อยๆด้วยแล้วไม่ต้องมาจัดการกับเครื่องเก่าแบตเสื่อมก็ไม่ต้องกังวลเครื่องตกแตกก็ไม่ต้องกลัวเพราะมันมี Apple Care Plus อยู่ ผมว่าอันเนี้ย เป็นจุดที่ดีถ้า Apple ทำออกมาได้จริงเพราะจริงๆแล้วทุกบริษัทในโลกนี้ต้องการแบบนี้ครับเขาไม่ได้ต้องการเงินก้อนจากเรา เขาอยากได้ความภักดี เขาอยากได้ความสม่ำเสมอในการจ่าย ไม่ต้องจ่ายเยอะเราจ่ายกันแค่เดือนละเท่านี้แต่จ่ายเขาอย่างสม่ำเสมอไปเรื่อยๆและตลอดไปนี่คือสิ่งที่บริษัทใหญ่ๆในโลกนี้ต้องการแต่ไม่ใช่ทุกบริษัทที่จะทำได้เพราะว่าบริษัทนั้นจะต้องมีทั้ง Product ที่เป็นฮาร์ดแวร์และต้องมีบริการที่เป็นซอฟต์แวร์หรือมี service ที่เป็นบริการคุณต้องมี Ecosystem ที่แข็งแรงและสมบูรณ์มากๆ ใช่ไหมฮะยักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่าง Google เนี่ย Google ยังมีแค่มือถือ Pixel ที่ไม่ได้ขายเองด้วยซ้ำไป ถ้า Google มีมือถือที่ขายเองในนามของ Google ในนามตัวแทนจำหน่ายของ Google เลยนะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งถึงจะแข่งได้แต่ Apple เนี่ยสมบูรณ์พูนพร้อมมากกว่าในเรื่องของ Ecosystem Apple สามารถทำเรื่องนี้ได้แล้วถ้า Apple ทำได้บริษัทแรกเดี๋ยวเราจะเห็นแบบเดียวกันนี้ออกมาเต็มไปหมด ในอนาคตเชื่อผมเลยรอดูเลยนะครับแล้วคราวนี้ทุกคนคุณจะต้องเลือกข้างไปเลยว่าคุณจะภักดีกับใครคุณจะเป็นสาย iPhone คุณก็จ่ายปึ้งคุณได้บริการทุกอย่างของ iPhone แล้วคุณก็ใช้ยาวๆไปถึงเวลาออกเครื่องใหม่คุณก็แค่เอาเครื่องไปคืนที่ศูนย์แล้วก็รับเครื่องรุ่นใหม่มาเลย iPhone 14 iPhone 15 รับมาเลยตามสัดส่วนของการจ่ายรายเดือนเขาอาจจะมีแพ็คให้เลือกไงแพ็คถูกแพ็คแพงบริการมากบริการน้อยได้เครื่องรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นกลาง นะฮะเลือกเอาเลยตามที่คุณต้องการเสร็จแล้วนะมันก็จะใช้ยาวๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกฝ่าย happy คนใช้ happy บริษัท happy ได้เงินสม่ำเสมอและที่สำคัญคือลูกค้าทุกคนเนี่ยจะเหนียวแน่นกับแบรนด์ของตัวเอง เรียกว่าเป็น royalty อย่างหนึ่งนะครับ งานนี้ผมเชื่อว่า ถ้ามีแบบนี้ออกมาจริงจะมีคนอยู่2ประเภทคนประเภทที่ไม่ชอบ Apple อยู่แล้วก็จะโดดหนีไปไกลเลยจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับ Apple อีกเลยในชีวิตนี้คือไปยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งอย่างชัดเจนนะครับหรือบางคนอาจจะมีก้ำกึ่งอาจจะมี3กลุ่มก็ได้อะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือซื้อเครื่องเปล่ามาก็ใช้ไปนะฮะในขณะที่คุณจ่ายค่ารายเดือน service ต่างๆเนี่ยรวมๆแล้วคุณอาจจะรู้สึกแอบในใจนิดๆว่าคุณจ่ายเยอะกว่าคนที่เขาเป็น loyalty ของ Apple อยู่ และสุดท้ายคนที่เป็นสาวกของ Apple นะครับ นอกจากคุณจะได้เป็นสาวกแล้วจ่าย Apple ทุกเดือนแล้วคุณยังได้เป็นทาส Apple อีกด้วย
หน้าโชว์